ถ้าเราชอบใครมากๆ เพื่อนๆว่าเขาจะรู้ตัวไหมคะ สวัสดีค่ะ JiaYou Chinese วันนี้เราจะมาเล่าถึงเพลงที่เราได้เรียนมา แล้วก็คิดว่าเป็นเพลงของคนที่คลั่งรักเอามากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือเพลง我多喜欢你你会知道เพื่อนๆอาจเคยได้ยินคำว่า我喜欢你ที่แปลว่าฉันชอบเธอมาแล้วนะคะ พอเติมคำว่าตัวที่เป็นคำคุณศัพท์แปลว่ามากลงไป我多喜欢你ก็จะแปลออกมาได้ว่าฉันชอบเธอมากขนาดไหน ส่วน你会知道ก็แปลว่าเธอน่าจะรู้นะ โดยคำว่าจื้อเต้าแปลว่ารู้ค่ะ ฉันชอบเธอมากขนาดไหน เธอก็น่าจะรู้นะ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง A Love So Beautiful นะคะ ซึ่งถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะรู้ว่านางเอกเขาชอบพระเอกมาก และพระเอกก็รู้ตัวจริงๆค่ะ เพราะนางเอกแสดงออกแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เป็นซีรีส์ที่น่ารักและเพลงประกอบที่เราจะมาแปลกันในวันนี้ ก็น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะ มาเริ่มท่อนแรกกันเลยนะคะ เพลงจะร้องว่า我喜欢你的眼睛你的睫毛你的冷傲มาดูคำศัพท์กันนะคะ我แปลว่าฉัน喜欢ชอบหนีคุณเตอในที่นี้จะแปลว่าของเหยียนจิ้งแปลว่าตาหนีเตอเหยียนจิ้งตาของคุณ我喜欢你的眼睛ฉันชอบตาของคุณ ต่อไปเจียเหมาแปลว่าขนตาหนีเตอเจียเหมาขนตาของคุณ และเหลิงอ้าวแปลว่าความหยิ่งหนีเตอเหลิงอ้าวความหยิ่งความเย็นชาของคุณ สรุปก็คือเขาชอบตา ชอบขนตา แล้วก็ชอบความหยิ่ง ซึ่งก็คงจะสะท้อนอยู่ในดวงตาด้วยนะคะ ชอบไปหมดเลยค่ะ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีท่อนต่อไปอีกค่ะ我喜欢你的酒窝你的嘴角你的微笑จะเห็นว่ารูปประโยคเหมือนกับท่อนแรกเลยนะคะ我喜欢你的จุดๆๆเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะชอบอะไรอีกบ้าง คำแรกจิ๋ววอแปลว่าลักยิ้มค่ะ เราเคยเห็นบางคนแปลคำนี้ว่าเกมในวงเล่าด้วยนะคะ แต่เหล่าซื่อของเราสอนว่าแปลว่าลักยิ้ม และมันก็จะสอดคล้องกับคำอื่นๆในท่อนเดียวกันก็คือ จุ๋ยเจียว ที่หมายถึงมุมปาก และเว่ยเฉียว ที่แปลว่ารอยยิ้มด้วยค่ะ รวมแล้วเพลงท่อนนี้ก็จะหมายถึง ฉันชอบลักยิ้มของเธอ มุมปากของเธอ รอยยิ้มของเธอ ท่อนต่อไปนะคะ我喜欢你全世界都知道少小别闹เริ่มจาก我喜欢你ฉันชอบเธอฉวนแปลว่าทั้งหมดชื่อเจี้ยโลกโต้ล้วน และจื้อเต้ารู้ ฉันชอบเธอ ทั้งโลกรู้กันหมด แล้วก็เฉาเซี่ยว หัวเราะเยาะ และลงท้ายด้วยคำว่า เปียเน่า อย่ารำคาญนะคะ โดยคำว่าเปีย แปลว่าอย่า และเน่า คือเสียงดังวุ่นวายค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ我会继续心你准备好ส่วนแรก我会继续แปลว่า ฉันจะลุยต่อแล้วนะ โดยคำว่า继续แปลว่าต่อเนื่องทำต่อไปนะคะ เช่น我会继续等ฉันจะรอต่อไป ส่วน请你准备好จะมี请你เชิญเธอ准备好เตรียมตัวให้ดี โดยคำว่า准备แปลว่าเตรียม หาวแปลว่าดี รวมแล้วท่อนนี้ก็จะบอกว่า ฉันจะลุยต่อแล้วนะ เธอเตรียมตัวให้ดีเถอะ และท่อนต่อไปค่ะ
我喜欢你的衬衫，你的手指，你的味道。
มาในรูปประโยคแบบเดิมเลยนะคะ我喜欢你的你的你的มาดูกันค่ะว่าเขาชอบอะไรอีกบ้าง我喜欢你的衬衫ฉันชอบเสื้อของเธอ你的手指นิ้วมือของเธอ และ你的味道จริงๆแล้ว味道แปลว่ากลิ่นหรือรสชาตินะคะ แต่เราก็เคยเห็นบางคนแปลท่อนนี้ว่าสไตล์ของเธอค่ะ เอาเป็นว่าในที่นี้เราขอแปลตามเหล่าซือของเราว่า你的味道คือกลิ่นของเธอนะคะ ท่อนต่อไปค่ะ
我想做你的棉袄，你的手套，你的心跳。
รูปประโยคก็คล้ายๆท่อนเมื่อกี้เลยนะคะ แค่เปลี่ยนจาก我喜欢你的มาเป็น我想做你的แทนค่ะ ซึ่งเสียงแปลว่าคิด จั่วแปลว่าทำ我想做ฉันอยากทำ我想做你的棉袄ฉันอยากถักเสื้อกันหนาวให้คุณ你的手套ถักถุงมือให้คุณ และ你的心跳ทำให้คุณใจเต้น โดยคำว่าซินแปลว่าใจ เที่ยวปกติแล้วจะแปลว่ากระโดดค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
我喜欢你全世界都明了煎熬，别洗脑。
ประโยคนี้คล้ายกับอีกท่อนที่เราเรียนไปแล้วเลยจำได้ไหมคะ แค่เปลี่ยนจาก我喜欢你全世界都知道เป็น都明了ซึ่ง明了ก็หมายถึงการรู้ชัดรู้แจ้งนะคะ แล้วก็แปลคล้ายๆกันได้เลยค่ะว่า ฉันชอบเธอ ทั้งโลกรู้ดีกันหมด ต่อไปคำว่าเจี้ยนเอาแปลว่าทรมาน ตรงนี้เรากับเหล่าชื่อคิดว่ามันคือการคร่ำครวญประมาณว่าการชอบเธอจนคนทั้งโลกรู้หมดแล้วมันทรมานนะคะ และเปียชี่หนาวแปลว่าอย่าโมโหค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
我多耐心，请你等着笑。
ท่อนนี้คำว่าตัวแปลว่ามากน่ายซินแปลว่าอดทนหัวตัวน่ายซินก็คือฉันอดทนมากแค่ไหน ส่วนชิงหนีเติงเจ้อเฉียว แปลว่าเชิญเธอรอดู โดยคำว่าเติงแปลว่ารอ เฉียวแปลว่าดูนะคะ ถ้าเราพูดว่าเติงเจอข้านก็จะมีความหมายเดียวกันนะคะ ท่อนต่อไป
喜欢你在每一刻，每一秒。
คำว่าเหมยแปลว่าทุกๆ ส่วนคำว่าเคอใช้กับการบอกเวลาค่ะ สำหรับรายละเอียดการใช้เคอสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องการบอกเวลาของเราในช่องได้นะคะ ส่วนคำว่าเหมี่ยว แปลว่าวินาทีค่ะ รวมแล้วก็จะแปลว่าชอบเธอทุกเวลาทุกวินาที ท่อนต่อไป
喜欢你在每一处每一角。
จะเห็นว่ารูปประโยคคล้ายกับท่อนเมื่อกี้เลยนะคะ ต่างกันแค่ตรงนี้เป็นคำว่าชู่ซึ่งแปลว่าส่วน และเจียว ซึ่งแปลว่ามุมเหมยอีชู่เหมยอีเจียว ทุกส่วนทุกมุมคำว่าเจียว เราเคยเจอในคำว่าจุ๋ยเจียวมาแล้วจำได้ไหมคะ รวมท่อนนี้ฉีฮ่วนหนีใจเหมยอีชู่เหมยอีเจียว ก็คือฉันชอบทุกๆมุมของเธอค่ะ ท่อนต่อไป
喜欢你已变成习惯，难以戒掉。
แปลว่าชอบเธอจนเป็นความเคยชินไปแล้วยากจะตัดใจฉีฮ่วนหนีการชอบเธอเปี้ยนเฉิงกลายเป็นฉีกว้านความเคยชินรวมกันก็จะเป็นว่าการชอบเธอกลายเป็นความเคยชินไปแล้วหนานอียากที่จะเจียเตี่ยวล้มเลิกยอมแพ้หรือตัดใจรวมแล้ว
喜欢你已变成习惯，难以戒掉。
ก็จะแปลว่าการชอบเธอมันกลายเป็นความเคยชินจนยากจะตัดใจไปแล้ว เพื่อนๆเคยชอบใครมากขนาดนี้ไหมคะเนี่ย แต่เพลงยังไม่จบนะคะ ยังมีความคลั่งรักให้ฟังกันมากกว่านี้อีกค่ะ ไปฟังท่อนต่อไปกันนะคะ
我多喜欢你，我不知道。
สำหรับท่อนนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เรารู้จักหมดแล้วนะคะ แปลตรงๆว่าฉันชอบเธอมาก ฉันไม่รู้ หรือก็คือฉันชอบเธอมากขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
喜欢你让下雨天放晴了。
喜欢你การชอบเธอร่างเชี่ยหยูเทียนคำว่าร่างแปลว่าทำให้เซี่ยหยูเทียนวันฝนตก โดยคำว่าเซี่ยแปลว่าตกหยูฝน และเทียนแปลว่าวันฟ่างฉิงเหล่อจะหมายถึงวันที่ท้องฟ้าสดใสนะคะ โดยที่ตัวเหล่อตัวนี้ปกติจะอ่านว่าเหล่อแต่ในเพลงเราจะอ่านว่าเหลียวนะคะ ซึ่งเหล่าชื่ออธิบายให้เราฟังว่าการที่อ่านว่าเหลียวในเพลงเนี่ยเป็นการออกเสียงแบบโบราณ เหมือนที่เราออกเสียงเตอว่าตีในเพลงพระจันทร์แทนใจนั่นแหละค่ะ แต่ในสถานการณ์ทั่วไปที่ไม่ใช่ในเพลง ตัวเหล่อที่อ่านว่าเหลียวจะสื่อความหมายถึงความสามารถนะคะ เช่นชื่อผู้เหลียวฟ่าน กินข้าวไม่ลง หรือก็คือไม่สามารถกินข้าวได้ค่ะ ชื่อเตเหลียวฟ่าน กินข้าวได้ค่ะ สรุปแล้วเพลงท่อนนี้ก็เลยแปลว่าการชอบเธอทำให้วันที่ฝนตกกลายเป็นวันที่สดใส ท่อนต่อไปนะคะ
喜欢你让下雪天温暖了。
ถ้าจำศัพท์จากท่อนที่แล้วได้ ท่อนนี้ก็จะแปลง่ายขึ้นนะคะ แค่รู้ว่าเฉวยแปลว่าหิมะ และเว่นหนวนแปลว่าอบอุ่น เราก็จะทราบว่า喜欢你让下雪天温暖了แปลว่าการชอบเธอทำให้วันที่หิมะตกอบอุ่นขึ้นมา เราชอบสองท่อนนี้นะคะ มันโรแมนติกดี แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราจะชอบวันฝนตกมากกว่าวันที่สดใสก็ตามค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
喜欢你已变成信仰难以放掉。
เห็นรูปประโยคและคำศัพท์แล้วคุ้นๆไหมคะ มันคล้ายกับท่อนนี้มากเลย แค่เปลี่ยนคำศัพท์สองตัวคือซิ่นหยาง แปลว่าความเชื่อหรือศรัทธา และฟั่งเตี้ยว แปลว่าปล่อยวางนะคะ ก็จะได้ความหมายของท่อนนี้ว่า การชอบเธอกลายเป็นความเชื่อที่ยากจะปล่อยวางค่ะ ต่อไปนะคะ
我多喜欢你，你会知道。
ท่อนนี้ก็เป็นชื่อเพลงเลยนะคะ แปลว่าฉันชอบเธอขนาดนี้ เธอน่าจะรู้นะ ต่อไปค่ะ
我喜欢你打篮球，每个瞬间都很闪耀。
我喜欢你打篮球ฉันชอบเธอ打篮球แปลว่าฉันชอบที่เธอเล่นบาสเกตบอลค่ะ โดยคำว่าตามักสื่อถึงกิริยาที่ใช้มือทำ อย่างเช่นการโทรศัพท์ก็ใช้คำว่าตาเตี้ยนฮว่า ส่วนหลานเฉียวหมายถึงบาสเกตบอลค่ะเหมยกะชุนเจียนจะแปลว่าทุกช่วงเวลานะคะ โดยคำว่าเหมยแปลว่าทุกๆ และชุนเจียนแปลว่าชั่วพริบตาหรือชั่วเวลาสั้นๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่าเจียนก็อาจจำได้นะคะ มันคือคำเดียวกับที่อยู่ในคำว่าฉือเจียนที่แปลว่าเวลานั่นเองค่ะ ส่วนชุนก็คือการกระพริบตา ชุนเจียนก็เลยหมายถึงเวลาชั่วพริบตา เหมยกะชุนเจียนก็เลยเป็นทุกช่วงเวลาค่ะ และโต้เหินฉันเย่าแปลว่าล้วนเปล่งประกายมากนะคะ โดยคำว่าโต้แปลว่าล้วน เหิน มาก ฉานเย่า เปล่งประกายค่ะ รวมแล้วท่อนนี้ก็จะแปลว่า ฉันชอบเวลาที่เธอเล่นบาส ทุกช่วงเวลาช่างเปล่งประกายค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
我喜欢你弹钢琴，每个音符都很美妙。
ท่อนนี้ก็คล้ายกับท่อนที่แล้วอีกแล้วนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไมเพลงนี้ถึงเหมาะกับการเรียนภาษานะคะ我喜欢你弹钢琴แปลว่าฉันชอบที่เธอเล่นเปียโน โดยกังฉินแปลว่าเปียโน ฐานกังฉินแปลว่าเล่นเปียโนค่ะ ยินฝูแปลว่าโน้ตดนตรีเหมยกะยินฝูก็คือทุกตัวโน้ตเหมยเมี่ยว สวยงาม งามแบบมหัศจรรย์นะคะ รวมแล้วท่อนนี้ก็จะแปลว่า ฉันชอบตอนที่เธอเล่นเปียโน ทุกตัวโน้ตช่างสวยงาม ท่อนต่อไปค่ะ
我喜欢你陪我看书，翻琴看我偷笑。
我喜欢你陪我看书ก็คือฉันชอบที่เธอ陪我看书ชอบที่เธออ่านหนังสือข้างๆฉัน หรืออ่านหนังสือเป็นเพื่อนฉันค่ะ โดยคำว่า陪แปลว่าเคียงข้าง ข้านก็คือดู หรือในที่นี้คืออ่านนะคะ ชูแปลว่าหนังสือค่ะ ส่วนเฟินซินแปลว่าแบ่งความสนใจนะคะเฟินซินข่านหวอก็จะประมาณว่าใส่ใจแบ่งเวลามามองฉัน และโทเซี่ยวแปลว่าแอบยิ้มค่ะ รวมแล้ว我喜欢你陪我看书分心看我偷笑ก็จะแปลว่าฉันชอบตอนเธออ่านหนังสือเป็นเพื่อนฉัน มองฉัน แล้วแอบยิ้ม นี่แสดงว่าอีกฝ่ายเขาก็มีใจให้เราเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย ท่อนต่อไปนะคะ
翻页游戏我配合你到。
คำว่าฟานเย่แปลว่าพลิกหน้า ปกติใช้กับหน้าหนังสือนะคะโยชิแปลว่าเกมเพ่ยเหอแปลว่าจับคู่ และเต๋าแปลว่านำ คำเดียวกับเต่าโยที่แปลว่านำเที่ยวค่ะ รวมแล้วท่อนนี้ก็จะแปลว่าเกมหน้านี้ฉันจะจับคู่กับเธอแล้วนำเธอเอง ท่อนต่อไปนะคะ
偶尔心情感冒发烧，你是甜的药。
偶尔แปลว่าบางครั้ง心情รู้สึกการเมาเป็นหวัดฟ้าเช่าเป็นไข้ รวมแล้วก็จะแปลว่าเวลาที่ฉันไม่สบายหนีชื่อเถียนเตเย่าหนีชื่อแปลว่าเธอคือเย่าแปลว่ายา โดยมีคำขยายอยู่ข้างหน้านะคะ ว่าไม่ใช่ยาธรรมดา แต่เป็นเถียนเตเย่า ยาที่หวานค่ะ ฉะนั้นเวลาที่ฉันไม่สบาย เธอก็คือยาที่แสนหวานนะคะ
有你烦恼全消。
โยนี่ มีเธอ烦恼ปัญหาหรือเรื่องวุ่นวายฉวนทั้งหมดเชี่ยวลบหรือหายไป รวมแล้วก็คือมีเธออยู่ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดก็หายไปค่ะ ต่อไปจะเป็นท่อนที่ร้องซ้ำนะคะ ว่า
喜欢你在每一刻每一秒，喜欢你在每一处每一角。
喜欢你已变成习惯难以戒掉，我多喜欢你，我不知道。และท่อนต่อไปจะร้องว่า
喜欢你让英文书有趣了。
มาอีกแล้วนะคะ喜欢你让การชอบเธอทำให้จุดๆๆนะคะ ในท่อนนี้เป็นร่างยิ่งเหวินชูทำให้หนังสือภาษาอังกฤษ有趣了น่าสนใจขึ้นมาเลยค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ
喜欢你让数学题简单了。
喜欢你การชอบเธอร่างชู่เสียถีทำให้โจทย์คณิตศาสตร์เจียนตั้นเหรอง่ายไปเลยค่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าโจทย์คณิตศาสตร์มันง่ายขึ้นเพราะมีกำลังใจ หรือเพราะการชอบเธอมันยากซะจนโจทย์คณิตศาสตร์ก็ยังง่ายไปเลยกันแน่ค่ะ และช่วงสุดท้ายของเพลงก็เป็นท่อนร้องซ้ำนะคะ ที่จะร้องว่า
喜欢你已变成信仰难以放掉，我多喜欢你，你会知道。
我多喜欢你，你会知道。
ก็จบเท่านี้นะคะสำหรับเพลง我多喜欢你你会知道ถ้าเพื่อนๆพบข้อผิดพลาดหรือมีคำถามใดๆ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้เราก็จะไปหาคำตอบมาให้ค่ะ พวกเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับเพลงอื่นๆที่เพื่อนๆขอเข้ามา เรายังไม่ลืมและจะทยอยทำคลิปออกมาให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ